ทั้นสาธุชนพุทธบริษัททหลายตอ,น,อนนี้ไปอัจมาจะขอปรารบกเรื่องการปฏิบัติทุนี้บาสคำว่าบาสที่บรรดาในพุทบริษัทซึ่งแปลว่าการกระทําความชั่วซึ่งสมเด็จพระสัมมาสจะเพื่อเจ้าไรสงตอย่งว่าบุคคลใดถ้าตกเป็นท่ายของความชั่ว เวลาก่อนจะตายถ้ากกำลังจิตเศร้าหมองมีกําลังใจกังวลอยู่กับบาปตายแล้วก็ต้องตกนรกด้วยความจริงที่บางท่านคิดว่าการตายแล้วไม่เกิดหรือว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ยังไงก็ตามเถอดด้วยความพระพุทธเจ้าทรงยืญญนยันว่าคนเราตายแล้วต้องมีการเกิด แต่กายเกิดนั้นจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสติสัยก็ถือว่าเกิดทั้งหมดถ้าส่วน,ด,ด,น,วด,น,ด,นดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าดีถึงที่สุดก็ไปเกิดเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปเปรนว่าอาตมาเองก็ขอยยืนยันตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าการตายแล้วเกิดตนมีจริงซึ่งบรรดาท่านพุทธบ,บริษัทสนชยยายหญิงส่วนใหญ่เวลานี้ก็ปฏิบัติในหลักสูตรองวิชาสามบ้างในหลักสูตรข้อมัญญาหกบ้างสามารถลาารลึกชาติได้การระลึกชาติได้ว่าก่อนก่อนจะเกิดเราเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างตายไปอะไรมาบ้างอย่างนี้ทราบกันอยู่แล้ว ก็ไปอันว่ายืนยันตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบพิตแก้วได้ว่าการตายแล้วต้องเกิดจริงการที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ยหรือไม่นั้นก็เป็เรื่องของบุญและบาปการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่แน่นักว่ามาจากบุญฝ่ายเดียวส่วนใหญ่การเกิดกลับมาเป็นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็นำมาทั้งเศษบุญและเศษบาป เศษบุญเป็นปัจจัยให้ทุกคนมีความสุขตามสมควรกับบุญนั้นเต่เศษของบาปเข้ามาครอบงำจิตเมื่อไรทุกคนที่รับผลนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ความเล้าร้อนถ้าหากว่าเราคิดว่าตายแล้วไม่เกิดจิตจะมีความประมาทพลาดจากความเป็นจริงถ้าคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง ก็จะมีความประมาทในชีวิตคิดว่าเกิดมาแล้วตายก็สูงเมื่อมันจะสูญไปจากโลกนี้ไม่มีการเกิดต่อไปการกระทำความดีหรือการกระทำความชั่วใดๆย่อมมีผลเฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้นเพราะชาติข้างหน้าไม่มีถ้าคนที่มีกำลังใจดีก็จะสั่งสมนความดีเพื่อความสุขของตน คนที่มีจิตหยาบบาปโอสนก็ครอบงำก็อย่าทำแต่ความชั่วสร้างความเร่ารอนให้แก่ตัวและบคุคคลอืน่นถ้าตายแล้วบางเอิญที่ต้องเกิดจริงๆความจริงอาตมาใช้คำว่าบางเอืน่นเฉพาะบคุคคลที่คิดว่าตายแล้วููนสำหรับอาตมาเองจริงๆขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดแน่การระลึกชาติเราสอนกันได้ ถ้ามีญาติโยมพุทธบริษัททําได้นับแสนถ้าเราไม่มีการเกิดเราจะรู้ชาติดักดนที่แล้วมาได้ยังไงร,รวมความมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดต่อไปมีจริงใครท่านว่าจะว่าไม่มีก็ช่างนเถอดเรื่องความเห็นอย,อย่าไปถือว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกของใครก็ของมัน อัาจมาบวชมาตามหลักสูตรในพระไตรปิฎกซึ่งบรรดาพระทั้งหลายยอมรับว่าเป็นถ้อยคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนและก็ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกก็มีผลตามนั้นจงหมดสงสัยในเมื่อเราพูดเรื่องเกิดพอสมควรเวลามันหมดไปเกือบจะห้านาทีต้องขอภัยบรรดาในพุทธบริษัทนอ่งนี้ เมื่อเกิดแล้วตายแล้วจะต้องไปนรกบ้างไปสวรรค์บ้างคือไปสู่แดงของความสุขบ้างแดงของความทุกข์บ้างก็ทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะพบกับแดงของความทุกข์ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพบก,กับแดงของความสุขเราจะทำอย่างไงกันข้อนี้เข้ามรรดา็นพุทธบริษัททุกท่านที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า ฟังคําแนะนําของพระเจ้าสักหน่อยหนึ่งแล้วลองไปปฏิบัติตาม <c oughs> ถ้าทุกท่านที่ฟังแล้วนําไปปฏิบัติตามได้จริง <c oughs> าอาตมาก็ขอยืนยันว่าการเกิดต่อไปขงหน้าของท่านอีกมีกี่ครั้งก็าตามกี่ใชกิกา็ตามขอยืนยันว่าทุกท่านจะไม่พบกาบบาภูมทั้งสี่ คือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นนสุรกายก็ดีเป็นสัตว์สร่อฉายก็ดีจะไม่มีกระท่านทุกชาติที่เกิดต่อไปและการเกิดขบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็จะจํากัดการเกิดเอาจะเพราะการปฏิบัติอย่างหยับจับ <c oughs> ท่านทัง้งหลายถ้าจะมีกายเกิดจริง ถ้ากำลังใจของท่านย่อหย่อนปฏิบัติได้ได้แต่ว่าไม่เคร่งเครียดนักคือปฏิบัติได้ไม่ละเอียดนักพอทำกันได้เรียกว่าประเภทเช้าชามเย็นชามแต่ก็สามารถส่งความดีไว้ได้อย่างนี้ถ้าหาว่าท่านจะเกิดใหม่ก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเจ็ดชาติแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติ ตามหลักวิชาหลังจากนั้นก็เป็นพระอรหันต์เานิพพานถ้ามีกำลังใจอย่างกลางคือไม่เก่งเกินไปไม่เก่งจนที่สุดและก็ไม่ลาึนที่สุด,สด <c oughs> คือล่าประเภททำได้แต่ทำได้อย่างเชื่องช้ากำลังใจอ่อนๆไม่ถึงอย่างนั้นมีกำลังใจกลางกที่เรียกว่ามีกบบารม,มีอย่างกลาง อย่างนี้ถ้าจะเกิดเป็นเทวดาหรือผมสามชาติจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเท่านี้ก็เป็นประหลาเข้านิพพานถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งทําได้แบบละเอียดจริงๆอารมณ์สุขขมทรงตัวได้อย่างดี <c oughs> ถ้ากำลังใจประเภทนี้เราทำได้จะเกิดเป็นเทวดาหรือผมอีกชาติเดียวเท่านั้น กลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเป็นพระราหันเขาน้านิพพานหลักสูตรนี้มีในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าให้ทุกคนให้ตัดสังโยชน์สังโยชน์นี้ถ้าตัดได้สามจะเป็นบรโสดาบันและสกิทาคามีเพียงแค่เป็นบัณสดาบันอย่างหยาบที่เรียกว่าสัตักขตรงต้องเกิดอีกเจ็ชาติ เพียงเท่านี้บรรดาแทนพุทธบริษัทอบายภูมิทั้งสี่กับเราก็ไม่พบหน้ากันแล้วเพรามาขอบลาบลาบายภูมิได้ท่านสังโยชน์สังทั้งสิบรายการนี่มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งสก,กายดิธิสองวิจิกิจชาสามสิรปตะปรามาท สามข้อในที่อตาตมาจะชวนญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติกันถ้าตัดสามข้อนี้ได้อย่างยากก็สามารถหลีกนล,ลกไปแน่นอนไม่พบหน้าอีกแล้วข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสก,กายแยทิฏฐิซึ่งมีความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นข้อเราเรามีในร่างกายร่างกายนี้มีในเราอย่างนี้เป็นต้น หรือว่ามีความรู้สึกร่างกายนี้มีสภาพไม่ตายมันจะทรงอยู่ตลอดการตลอดสมัยไม่เสื่อมไม่ตายไปจากโลกนี้หรือว่ามีความเห็นว่าร่างกายนี้นอกจากจะไม่ตายแล้วมันก็มีแต่ความสะอาดนีืว่ามีความสะอาดน่ารักน่าชมน่านิยมทุกอย่างไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งไปขอโซโครก แล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นพวกเราเราไม่ในร่างกายร่างกายไม่ในเราความรู้สึกในสก,กายยาติทิฏฐิแะตมมมาตั้งไว้ทนสามระดับก็าอารมณ์อย่างนี้มีความรู้สึกไม่เสมอกันถ้าอารมณ์ขั้นบาโสดาบันและสกิทาคามีจะมีความรู้สึก็นเพียงว่าร่างกายนี้ต้องตาย ถ้ารมวมของพระอนาคามีจะมีความรู้สึกว่าร่างตากายนี่นอกจากจะตายแล้วมีสภาพเสื่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์และสลายตัวในที่สุดร่างกายของคนก็ดีของใสก,ก็ดีวัตถุธาตุใดๆก็ดีไม,ม,ม่มีความสะอาดไม่ได้ความควาสกขรกน่าเกลียดน่าชังอย่างยิ่งมีความรังเกียจในการที่จะมีร่างกายต่อไปอีก <c oughs> อันนี้เป็นอารมณ์ของพระอน,นาคามีถ้าเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์จะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราฉะนั้นอขอชวชนบรรดาท่านพุทธบริษัทเอาขอปฏิบัติแค่เบือนต้นยึดอารมณ์ของบรรโสดาบันเข้าไว้เราจะเป็นบรรโสดาบันนิสิธ,ธาคามีหรือไม่นั้นไม่สําคัญ อย่าคำหนึ่งถึงว่าเราจะต้องเป็นบรสโสดาบันบ้างเป็นสกิทาคามีบ้างถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นความระหมาทจะเกิดกับบรรดาทานพุทธบริสัทคิดว่าเราดีแล้วถ้าบังเอิญเราไม่ได้เป็นจริงๆถ้าพลาด่ังตายลงไปอาจจะไปอาบายภูุมได้จะเร่การปฏิบัติจริงๆให้ต้องการแต่ผล อย่าคิดว่าตนเป็นอย่างนั้นคิดว่าตนเป็นอย่างนี้จะก,กลายเป็นคนมีมานะทิฏฐิซึ่งเป็นกิเลสหยาบทำปัญญาให้ถอยหลังตรงความว่าสังโยชน์สิบรายการก็คือหนึ่งสก,กายดิติมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตายร่างกายสะอาด ร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายร่างกายม,มีในเราวิจิกิจฉามีความสงสัยในพระพุทธเจา้าในพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์ไม่ตกลงว่าเราจะยอมรับนับถือหรือไม่ศีรพะพตาปรามาตไม่ตั้งใจรักษาศีลอย่างจริงจัง รักษาสินประเพศสินหัวเต่าคือผบกเข้าผูกออกประเดี๋ยวก็ทรงตัวบ้างประเดี๋ยวก็ไม่ท่งตัวบ้างสังโยชน์ข้อที่สกรมฉันทะมีความลหลงไหลไฝ่ฝันในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมุดรอยสัมผัสระหว่างเพศที่เรียกว่าติดลหลงไหลไฝ่ฝันอยู่ในกามารมสังโยชน์ข้อที่ห้าปฏิฆะ มีอารมณ์คองใจไม่พอใจคือมีความโกรธความไม่พอใจอยู่เป็นปกติยังเหลืออยู่สัญญาข้อที่เจ็ดขอโทษขอโทษข้อที่หกดูบราคะมีความลหลงไหลฝ่ฝันในรูปในรูปที่เป็นวัตถุหรรูปประชานข้อข้อที่เจ็ดสงสัยฝ่ฝันในรูปคือสิ่งที่ไม่มีรูปหรือรูปประชาน ว่าดีเลิศประเสริฐแล้วข้อที่แปดมานะยังมีการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาอุทจัะข้อที่เก้าอุทจัะยังมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราจะไปนิพพานดีหรือไม่ไปนิพพานดีไปได้นแน่หรือไม่ไปได้นแน่เอาแน่นอนใจจะจิตใจคายความเข้ืแข็ง ข้อที่สิบอวิชชาอาวิชชานี่ยังมีความหลงไหลไฝ่ายขันในมนุษย์สโลกเือวาโลกธรรมโลกยังเห็นว่ามนุษย์พรรมาโลกเือวาโลกธรรมโลกเป็นของดีต้องการเวียนว่ายตายเกิดไปวันตัยรวม,ม,มวความว่าสัญญ,ญาทั้งสิบรายการนี้เป็นเครื่องดึงเราให้เวีเยนว่ายตายเกิดตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่ใช่เกิดจากมนุษย์ตายเป็นมนุษย,ย์ตายจากมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ไปเอย่างนนั้ ตายจากมนุษย์แล้วอาจจะเป็นสัตว์นรกก็ได้เปีกก็ได้สุรกายก็ได้สัตว์ที่ัยก็ได้เป็นเทวดาหรือพรหมก็ได้เป็นอะไรก็ได้สุดแล้วแต่ความดีทั้งความชั่วภาพบรรดาท่านพธบตถาคตหรือบรรดาเพื่อนพิสุสมันเนสามารถตัดสังโยน์ได้ถึงสิบแปการพระพุทธเจ้าทรงเรียกวพอพระาหารันเป็นผู้ตัดกิเลสเป็นสมุทเทตระหรัน รวมความว่าเราจะไม่พบกับคําว่ากายเวียน่ายกายเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุริยกายเป็นสติฉันกายเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและผมไม่มีอีกแล้วไปอยู่นิพพานอย่างเดียวมีแต่ได้เป็นมีแต่ความสุขสําราญไม่มีความทุกข์เป็นที่ไปรวมความว่าวันนี้รือวันต่อไป ก็ยังไม่ชวนบรรดาญาโยมพุทธริษัทย์ไ้เพิ่น,น,นเป็นโสสมณเณรเป็นพระนา,าคามีหรือเป็นพระอาาหารหันต์ก็ยังไม่ชวนทุกท่านเป็นปสวดาบาลสีธาคามียจะชนแต่เพียงว่าเรามาเอากันอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อพระโสดาบันก็ดีพรพะสีธาคามีก็ดี ท่านสามารถหลีกนรกได้เด็ดขาดถึงยังไงก็ตามท่านไม่มีโอกาสลงนรกไปอีกนรกก็ไม่เกิดเป็นเปรตก,ก็ไม่เกิดอสุรกายก็ไม่เกิดเป็นสัตว์เลีกดนก็ไม่เกิดจะมีแดนที่ไปที่มาระหว,ว่างเทวโลกกับมนุษย์สนันกเท่านั้นเป็นอนุตตักอบายภูมิได้เด็ดขาดเราต้องการกันแค่นี้ก่อน ทางนี้เพราะอะไรเพราะดาญ่าโยงพุทธบริษัทก็ดีเพื่อนเบนสุชัมเณงก็ดีอตาตมาเองก็ตามสำหรับอตาตมาจริงๆมีความรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเด็กอ่อนยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ยังไม่กล้าต่อสั่ารม์ที่เข้าไปถึงความเป็นพระอรหันต์เราเป็นเด็กเล็กมีกำลังเล่นน้อยยกของเบาๆก่อน อันดับแรกลองยกสัญญาณทางสาระการออกจากใจก็คิดว่ายังไงยังไงเราก็ไม่ไปในรกันก่อนไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสติสังกันก่อนดีกว่าเอาอย่างไงกันดีตั้งต้นกันจุดนี้ธรรมดาแต่พุทธบริษัทผู้ปฏิบัติเป็นกรรมฐานการปฏิบัติเป็นกรรมฐานในหลักสูตรก็มีชาสาังก็ดี อวิญญาก็ดีเป็นสมิธายานก็ดีหากว่าท่านได้สองในวิชาสามห้านาวิญญาหกนึกสม,มาบัตแปดแต่ว,ว่าท่านไม่สามารถจะตัดสังโยชตสามนการให้พ้นจากใจได้ท่านก็ยังเป็นเหยื่อของอาบายภูปูมีนรกเปน็นต้นเราก็มาลองดูมันยากหักอไม ยากก็ไม่ยากมาลองพิจารณากันดูหนึ่งสก,กายยติทิ์เอาตัวนี้เึ้ามาตั้งก่อนอารมณ์ขั้นต้นเข้ามาโสนดาบังกสิกทาคามีท่านมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแต่บรรดาเพือ่อเบสุสมนเนงก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดี มีความรู้สึกเหมือนว่าโสดาบาังสุิทาคามีไหมท่านมีความรู้สึกว่าตัวท่านเองท่านจะตายไหมแต่ก็บางทีหลายๆท่านอาจจะลืมคิดว่าเราจะต้องตายเป็นปีๆก็ได้บางทีเกิดมาสิบปียี่สิบปีลืมนึกขึ้นว่าชีวิตมันจะต้องตายอันนี้เป็นของธรรมดาของพวกเรา ญาติโยมก็เหมือนกันพระภิกษุสามเณรก็เหมือน,น,นกันอัตมาก,ก็เช่นเดียวกันเราก็พวกกี่หลงขี้เลวนี้กันตอนยะที่ไปเรามาตั้งต้นกันใหม่ดีไหมว่าตอนนี้ไปก่อนจะหลับเราจะคิดเลยว่าหลับคราวนี้จะได้ตื่นเห็นพระอาทิตย์วันใหม่หรือไม่ก็ไม่ทราบแล้วอาจจะต้องตายระหว่างการหลับด้วยก่อนสว่างก็ได้ พอสว่างแล้วตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าเราจะเห็นได้เห็นเป็นกลางคืนข้างวันคือคืนวันนี้ทไายก็ไม่ทราบพอชีวิตในช่วงสิบสองชั่วโมงของกลางวันเขาอาจจะตายก่อนก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเรื่องความตายที่บรรดาท่านพุทธบริษัท จงอย่าคิดว่าคนคิดถึงความตายที่ต้องงอมืองอเท้าไม่ทำมาหากินไม่สั่งสนความดีอันนั้นผิดองค์สมเด็จพระธรรมสามิสทรงแนะนำว่าคนที่นึกถึงความตายเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความแกล้ปลาประกอบกิตใจงานทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วนเพราะไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไหร่ สมมติว่าท่านมีสามีหรือปัญญาแลามีบุตรทิดายอยู่ด้วยมีครคนที่ต้องอปรัมภ์ถ้าเราประมาทในชีวิตคิดว่าแก่สักหกสปีหรือเจดสิปีแปดสิปีและร้อยสองร้อป,ปีจะต้องตายเราก็จะไม่สั่งสมไว้ไว้ทรัพย์สินไว้เพื่อลูกหลานยังคิดอีกนานเราจะตายไม่เป็นไร ระหว่างนี้ทํากินพอกินไปวันวันหนึ่งก็ได้ถ้าบังเอิญไปปุ๊บปั๊บตายไปก่อนละ่ะลกูกหลานไม่ลาบากเอือเราเองก็ลาบากเพราะเรามีทรัพย์น้อยพอจะตายเข้ามาจริงๆจิตก็มีความกังวลทั้งลูกเัืงหลานตัวจิตกังวลน,นิดับบรรดาแต่พุทธบริษัทจะทําให้เราต้องลงอบ่ายต๊ เาว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอเราก็หาทางรอบรักสิ่งใดที่จะสร้างทรัพย์สมบัติได้ให้เกิดขึ้นสำหรับทำทุนทำร้อน,นเพื่อเราจงยามป่วยที่ยามแก่คือเวลาที่มันตายไปแล้วลูกหลายไม่ลไม่ลำบากในการจ่ายการศพในการเป็นอยู่ในเบื้องหน้าเราก็หาทรัพย์สมบัติมาตามกําลังที่ระไหาได้ หาจนเต็มความสามารถด้วยความไม่ประมาทอีกทีหนึ่งอย่างนี้ถ้าบังเอิญมันยังไม่ตายทรัพย์ที่เราหาได้ก็จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันในเมื่อว่าเราคิดว่าเราจะตายแล้วรู้ว่าตายแล้วถ้าทำความชั่วจิตชั่วเราต้องไปอบาบัยมีกายเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้นเราก็จะละจากความชั่วนั้น ตั้งหน้าตั้งตาทำดีพูดดีคิดดีคนที่ทำดีพูดดีและคิดดีคนประเภทนี้เป็นที่รักของคนทุกคนในโลกไม่มีคนเลวที่ไหนที่เห็นว่าคนพูดดีทำดีคิดดีเป็นคนที่น่าเกลียดที่ต้องการประกาศไปสัตรู ถ้าคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บรรดาเต็มพุทธบริษัทใครเขาก็รักคนทําดีคนพูดดีและคนคิดดีเพราะการทําดีเป็นการกระทําที่ไม่เบียดเบียนบุนนนคคลอื่นให้มีความทุกข์คนก็ดีใส่ก,ก็ดีไม่มีความทุกข์เพราะการกระทาของเราพูดคนเพราะการพูดดีคนก็ดีใส่ก,ก็ดีในโลกจะไม่เกิดความลําบากเดือดร้อนจากคาพูดของเรา คนที่คิดดีคนไรสัตว์ในโลกจะไม่เคยความลำบากยากแค้นเมียตรายเพราะความคิดของเราเราเองก็มีได้ความสดชื่นคนอื่นเห็นเข้าก็มีการชื่นเจ้าชื่นอกชื่นใจยากคบหาสมาคมไปที่ไหนก็มีแต่มิตรเป็นที่รักถ้าอย่างนี้บรรดาเจ้าพุทธบริษัทคนที่คิดว่าจะต้องตายแล้วเกรงว่าจะไปอะา,ยยารภูมิ ต่างคนต่างทําดีต่างคนต่างพูดดีต่างคนต่างคิดดีอย่างนี้เจอะหน้ากันก็มีแต่ความเป็นมิตรไม่มีใครคิดเป็นศัตรูต่อกันพูดก็พูดราชาที่เป็นทิรักษ์สิ่งกันและกันการกระทําก็ทําไม่ไปขัดใจกันไม่ขัดขวางไม่มีการกันแกล้งกัน,กนช่วยเหลือกันความคิดก็ไม่หมกมุ่นไปในอารมณ์ที่เศร้าหมอง อย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบร,ร,ริษัทเลือเพื่อนเพื่อนพิสดสัมเนหเห็นด้ไหมว่าก่อนจะตายและไม่ทันจะตายเราก็มีความสุขแล้วความสุขเกิดเตึกหนึ่งจากหนึ่งการเห็นหน้าและยิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันทุกคนก็มีแต่ความสดชื่นถ้ามีการขัดข้องและทรัพย์สินหรือสิ่งของต่างๆาต่างคนต่างย,ยื่นโยนชิงกันละกัน สงเขาเสนอเรื่องกับราการอย่างนี้ความทุกข์ยากมันก็ไม่มีกำลังใจก็ดีมีแคิดถึงความเป็นมิตรกับรากันอย่างนี้ทั้บรรดาท่านพระภิกษุสมณีทั้งหลายญาติโยมพบริษัทควรควคิดว่าเราจะต้องตายเมื่อเมื่อว่าคิดว่าจะต้องตายแล้วเราก็ตั้งใจว่าการตายของเราคนนี้จะเกิดจะตายเมื่อไรก็ตามที จะตายระยะไหนก็ตามคิดว่าพร้อมที่จะตายวันนี้ไว้เสมอเราก็ทําดีทุกจุดความเดียนดับแรกบรรดาเป็นพุทธบริษัทจะทําอะไรดีจะทําอะไรเป็นจุดแรกดีก็ขอยืนยันยึดเอาสัญญอทีศรที่เราเรียกว่าวิจิตจชาทําลายวิจิตจชาให้พ้นจากกาลังใจของเรา คำว่าวิจิตรฉานี่แปลว่าสงสัยคือสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระธรรมคาส,สอนของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์มีพระอรหันเป็นต้นสงสัยว่าพระพุทธเจ้าะมีจริงและไม่จริงถ้ามีจริงๆพระพุทธเจ้ากันดีไหม คำสอนของพระองค์ดีจริงๆแล้เปล่าน่สงสัยสงสัยคำสอนน่สงสัยว่ารรอะไรแล้วสงสัยว่าพระอริยสง์ในพระพุทธศาสนานี่มีหรือไม่มีนักเข้าก็เลยคิดว่าไม่มีตัวสงสัยพระพุทธเจ้าจริงๆก็ไม่มีพราะไตรปิฎกที่มีอยู่อ่านกันอยู่ก็เป็นว่าไตรปิฎกโกหกมดเทต ใคเขียนขึ้นมาก็ไม่รู้ก็เขียนแบบโกโหกโกหกกนมาว่าโลกนั้นมีโลกนี้มีลรลึกชาติได้ไม่ได้อิทอาธิบาทากันไปเลยสงสัยพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่ก็บอกว่าพระสงฆ์ไระสงฆ์เป็นพระสงฆ์จริงๆหรือว่าเป็นตัวเบียดเบียนประชาชนทำให้สังคมมีความทุกข์มีความรย่ร้อน พราะพระเห็นจะทาอะไรได้แต่บินาบาตแล้วก็กินกินแล้วก็นอนแล้วก็บินาบาตแ,แ,แล้วก็บอกบุญบอกบอกุญบ้างเรียนอะไรกันบ้างจีปาถามีแต่พูดไปพูดมาแล้วก็พูดไปไม่เห็นมีอะไรให้เกิดประโยชน์ไม่สงสัยเลยไม่เชื่อเลยลักษณะอย่างนี้เป็นสัญญาณข้อที่สองที่ทำให้ทุกคนเราต้องลงอบายภูมิ ขอยืนยันว่าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ต้องลงอบยภูมมเป็นสัตว์รกเป็นเปรตไปสุรกายเป็นสติฉันแน่นอนถ้าถามว่าคนที่เ็ามีความรู้สึกอย่างนี้แล้วไม่ไปนรกมีไหม้ก็ตอบต่อ,ตอก็ไม่มีเว้นไว้แต่ When, but, ว่าจะมีเวลาส่วนใดส่วนหนึ่งแม้จะเป็นเวลาน้อยมีความเชื่อมีความเริ่มใสเข้ามาเพียงเล็กน้อย ตายปุ๊บปั๊บในขณะนั้นอาศัยจิตจิตมีความเริ่มใสในพระพุทธเจ้าเป็นต้นแล้วก็ไปสวรรค์ชั่คราวใช้เวลาไม่นานก็ลงป,ลงป่อมนรกไปอรันดาท่านพุทธบริษัตหลายสำหรับเรื่องต้นวันนี้ก็พูดกันมากไปกว่าน,นี้ไม่ได้เวลาก็หมดแล้วเครื่องหมายบอกเวลาเข้าจุดเส้นดำดี ชี้บรกหเวลาสาิบนาทีแล้วใจอาตมาก็ต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิพาพฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟงังทุกท่านสวัสดี